ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครกระเป๋า Metamask กันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจ Game NFT แล้วล่ะก็จำเป็นที่จะต้องมีกระเป๋านี้ติดตัวไว้เลยนะครับ ซึ่งกระเป๋านี้นะครับเป็นกระเป๋าที่จะใช้เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนระหว่างเงินที่เราถือณปัจจุบันนะครับแลกเปลี่ยนเป็นเงินเกมนะครับสำหรับที่เราต้องการใช้เล่นเกมนั้นๆนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนพิมพ์คำว่า metamask.io ทางด้านซ้ายมือตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับตรงช่องค้นหานะครับ เอาละครับหลังจากที่เพื่อนเข้ามาที่ metamask.io เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปให้เพื่อนกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็เลือกไปที่ install metamask for Chrome นะครับ หลังจากนั้นนะครับระบบจะเข้าไปที่ Chrome Web Store นะครับให้เพื่อนเลือกไปที่เพิ่มใน Chrome ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนกดเพิ่มส่วนขยายได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับระบบจะเด้งไปหน้า Metamask นะครับให้เพื่อนกด Get Start ได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนกด Get Start นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีกระเป๋า Wallet อยู่แล้วนะครับกระเป๋า Metamask นะครับให้เพื่อนกด Import Wallet ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีกระเป๋า Metamask นะครับทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับกดสร้าง Wallet ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กด I agree ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนตั้งรหัสผ่านสำหรับการเข้ากระเป๋า Metamask นะครับแนะนำ8ตัวอักษรขึ้นไปนะครับให้เพื่อนมีอักษรพิเศษบ้างก็ดีนะครับ หลังจากที่เพื่อนตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ติ๊กถูกและกดสร้างได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดถัดไปได้เลยนะครับเอาละครับมาถึงส่วนสำคัญที่สุดสำหรับกระเป๋า Metamask แล้วนะครับคือในส่วนของเรื่อง Seed Phrase นะครับซึ่ง Seed Phrase นะครับเปรียบเสมือน ID ของเรานะครับ ID ของเราเนี่ยนะครับห้ามให้ผู้อื่นรู้เด็ดขาดเลยนะครับเพราะถ้าหากคนอื่นนะครับรู้ ID ของเรานะครับสามารถเข้ามาในกระเป๋าของเราได้เลยนะครับโดยไม่จำเป็นที่จะต้องจำรหัสของเราก็ได้นะครับซึ่งถ้าหาก Seed Phrase นี้หลุดไปนะครับเขาสามารถเข้ามาขโมยเงินของเราได้เลยนะครับอันนี้จำเป็นมากๆนะครับที่เพื่อนๆจำเป็นที่ต้องจดใส่กระดาษนะครับจะดีที่สุดนะครับไม่แนะนำให้เก็บไว้ในรูปแบบของดิจิตอลนะครับเอาละครับเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับให้กดตรงกลางได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับระบบจะแสดงคำศัพท์ 12 คำมานะครับให้เพื่อนจดให้ตรงตามลำดับที่โชว์มาในระบบนะครับเอาละครับหลังจากที่เพื่อนจดเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนกดถัดไปได้เลยนะครับต่อมานะครับระบบจะให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจด seed phrase ถูกต้องหรือไม่นะครับโดยการจะค้าคำศัพท์มาให้เรานะครับให้เพื่อนเรียงตามลำดับคำศัพท์ให้ตรงตาม seed phrase ที่เพื่อนๆจดมาในตอนแรกนะครับเอาละครับหลังจากที่เพื่อนใส่ seed phrase เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับให้เพื่อนกดยืนยันได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับระบบจะขึ้นว่ายินดีด้วยนะครับก็ให้เพื่อนกด All Done ได้เลยนะครับ เอาละครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดกระเป๋า Metamask นะครับ คลิปถัดไปนะครับ จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน chain นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกมในแต่ละ chain กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย